เราสิขึ้นเป็นสัตว์จีนขนาดดอก
งวดงวดที่ห้าเจ็ดต้นใดแม่
ก็นี่ละ
ต้นนี้เลยมันบ่แม่อ๋อห้าเจ็ดก็ได้ติ
แม่น หาแปดกับเพิ่นนี่ละ
อ๋อต้นต้นนี้ห้าแปดก็ได้ติว่างวดที่แล้ว
แม่น
อ๋อ
อันเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นมาไทยอยู่นี่
อ๋อครับ
มาแล้วแม่หาแปดข้าสั่นขอยก็สิเอิ้นโอ๊ย อันเท่าหาเจ็ดข่อยสิซื้อเจ็ดสี่ว่าซั่น
อ๋ออันคนที่เพิ่นมาน่ะติ
แม่นแม่น วันนี้เพิ่นก็เลยโทรไปหากันเพิ่นก็เลยว่าเอาเลขมันเลข เลขอันห้าเจ็ดน่ะมัน เลขดังตัวซั่นนั่นละตัวนั่นละแม่ก็เลยวางซี่
ครับ
แม่แม่ก็บ่ได้เบิ่งหยัง แม่ก็เขามาเบิ่งงำอันปีดาแม่มาเบิ่งก่อนแล้วแม่ก็ เลยว่า ให้ลูกมาเบิ่งเอาลูกลูกบ่รู้จักดอกแมวซั่นลูกบ่ได้แว่นตามาเพิ่นว่าลูกก็ได้
คนบ่มีเส้นก็บ่เห็นนี่แม่ <laughs> มันต้องเป็นคนมีเส้นจังสิเห็น
ไหวอีแม่ละ
แม่แล้วต้นต้นนั่นต้นเก่าที่เคยขึ้นอยู่จอมปลวกขึ้นบ่บ่ขึ้นแล้วมันบ่
บ่เห็นเลย อันพระมาแต่ไสบุ มาแล้วมาเอาเราเอามาเอาบุญให้เรา
ครับ
ข้อยก็ว่าให้ตู้เยี่ยมอยู่ เอาบุญเอามาเอาบุญให้เราก็เฮ็ดไปดีดีดอก รถแต่นิ้วมือนั้นมารถจิมันไปออดหลอดตัว
เอาไว้ดีๆนะเดี๋ยว
อ๋ออันผู้หญิงชุดดำมันบ่แม่
ตำศอกล่มนะ
แม่น
บ่เห็นแล้วมันบ่เดี๋ยวนี้นั่งสมาธิบ่เห็นแล้ว
อืมบ่เห็น
อ๋อ
นอนสมัยก็บ่เห็นแต่กี้ไปรับตาลงแม่นรถ
ครับ
อซอรถ
ตอนนี้บ่เห็นแล้วติ
แม่น
บ่อนเพิ่นไปเกิดแล้วบ่ซั่น
อีหลามาและบอกกองบุญกองสนแล้วลูกเลยไปซั่นบ่นี่ซั่นดอก
ปอกนี่ ปอกอันนี้มันเอาออกบ่ได้
ดีละเขาเหลียวมึงสิมันจะบ่เห็นหยังเลยนี่มันบ่มีหยังนี่มึงเอา
ต้องเอาน้ำ
แล้วเฮาส่งน้ำปั๊บเดี๋ยวมันสิขึ้นจานผ่านรถ
อ๋อต้อง ต้องสรงน้ำมันบ่แม่
แม่น
ครับ เดี๋ยวรอสักครู่สันสิได้สรงน้ำ
เบิ่งจังซี่มันก็บ่เห็นหยังแล้ว อ้าวพากันไปกินข้าวซะก่อน
โอ้แสดง แสดงว่านั่นด้านเพิ่นไปเกิดแล้วอยู่เนาะแม่เนาะ
แม่น แต่ว่าเอา ลูกสาวเหลือว่าเอาแมวซั่นผู้ดอกคนอยู่ทางหน้าพุ่นว่าซั่นว่า เอาเป็นผู้ใดงูเมืองโอ้ ตานี่ก็ได้ ขี้เกียจ โอ้ยกูไม่เป็นแนวนี้เนาะบัดนี้ซะดอกสิแจ้งเด้
ครับ
ยังได้ไม่เป็นขี้เกียจเขาคักเขาเนี่ยก็ดอก เอาพากันกินข้าวไปกินข้าวแม่
ว่ากินดอกแม่แม่กำลังเว้าเข้มข้น
บ่ละ
กำลังเข้มข้นทายรถที่แม่เดี๋ยวก็กินข้าวแล้วก็ทายอีก
อ๋อข้าสั่นกะอันเฮ็ดก้อนจังกินได้บ่
ครับผม
ได้ได้ได้แม่
อืมเฮ็ดเฮ็ดก่อนให้คุณแม่เราสรงน้ำซั่นเอา
เออเอาจังสิเด้ออ่ะ แขกคนมาแล้วเด้อ ให้เพิ่นเป็นเงินเป็นคำ เอาอยู่ใส่นอกบาดนี้คู่ข่อย
อยู่ไสล่ะแม่
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับตอนนี้เฮากา
ใส่หัน
พาพ่อพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุหนาทุตามาอยู่ที่
โอ้ยโทษโทษแม่
บ้านแม่วาลีนะครับ
มาเบิ่งแม่วารีสรงน้ำ
มาดูแม่วาลีจะให้โชคนะครับงวดวันที่
ค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็แอนได้เดินทางมาบ้านแม่
สิบหกธันวาคม สองห้าหกสี่
วาลีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
นะครับเพิ่นถึงว่าจากงวดนะครับแม่วาลี
อีกได้หลายมันไหลเดียวนี่
เพิ่นถึกมาแล้วหลายงวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
สามสี่งวดนี่บ่ตั้งแต่ยูทูบมาเข้ามานี่แล้วนี่
เข้ามาแล้วสามสี่งวดติดๆนะคะพี่น้องเข้าทุกงวดนะคะพี่น้องบัดนี้เพิ่นกำลังสิสรงน้ำเด้อ
อันกำลังเฮ็ดหยังนี่แม่
ตัวเลขขึ้นเลย
พี่น้องค่ะ
สงสงน้ำเจ้าแม่บกนี่บ่
แมน
อืมเอาเอาเดี๋ยว
นั่งนี่ล่ะ
กันคันเฮาเอาน้ำเทใส่ที่เห็นตัวเลขแล้วบ่ลูกเลี้ยวไปเห็นแล้วเจ็ดเดี๋ยวนี้แม่
เห็นเลยเด้นี่
เห็นแล้วดิเนี่ยเห็นบ่งามจังหยังนี่เจ็ดดิ
แม่น
นี่ลงนี่เห็นบ่ ฮะ
ตัวนี้เด้อนี่
ครับครับเอาเอาลองมามึงดูแม่
ตัวนี้แม่ว่า หาสวยสวยนี่
หาบ่แม่
อืม
มาเบิ่งนี่นี่นี่
โอ้นั่นแม่ว่าที่เห็นหาครับพ่อพี่น้องครับกล้องที่มืดนี่
บ่นี่หาสวยสวยนี่
เออหาแล้วแม่ลูกเห็นนะหานำแล้วเอา
อ๋อเบิ่งเบิ่งมันคักๆคนใดก็ได้
เอาหาตัวที่แน่มีหาแล้วล่ะเอา
แต่ว่าตัวใหญ่ๆนี่ตัวใหญ่ๆนี่ตัวใหญ่ๆนี่สองนี่นี่
สองบ่แม่
หาสองซะบ่
ห้าเจ็ดสองบ่แม่
บาทนี่นี่ซี่นี่เดี๋ยววันข้างนี้นี่นี่
บ่ เอ
นี่ซี่นี่หม้อย่ออยู่นี่
อน่ะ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 แม่นอีหลีแม่นคือคือคือ
เออแม่นอีหลีซีอีหลีแม่นความเล่าอีหลี
โอ้เดี๋ยวไปเอามุมกล้องจังหน่อยก็ได้เดี๋ยว
เออเป็นซีอีหลีซีตัวซี
เอาเบิ่งเอาบัด
ทั้งพี่เดี๋ยว
นี่ชัดอยู่
พิจารณาเอาข่อยจะได้อันนี้นี่ดิ
บ่ใครเห็น ฮะ
โทษด้วย
เดี๋ยวครับพี่น้องครับเดี๋ยว
ครับ
เห็นชัดเจน
ขั้นขั้น
เอาไปซี่อธิบายให้แน่แม่
ขั้นบ่เอาน้ำเออขั้นบ่เอาน้ำใส่อาบนี่อาบเทนี่บ่เห็น
บ่ต้องเกี่ยง
อืมนี่ครับ
กลับรถแล้วบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยสิพาเขาไปเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับเนี่ย
ห้า สองสี่
สองคือตัวใหญ่อันนี้ก็บ่เอา
จากว่าตอนนี้ยูทูบหลาย
สองตัวใหญ่
อันนี้
ก็ตลาดอยู่เนี่ย
ละสองตัวใหญ่กว่าหมู่
แม่นบ่ค่ะ
สองสอง
โอ้ย
อืม
เจ็ดจุดเซ
อืม
อันนี้เลขที่เจ็ด ลูกสาวมันขี่ออกมา
อืมพี่แม่ว่าเป็น เนาะ
อ่ะมาบอกกับเมียว่าที่ทั้งผีก่อนค่อยเข้าไปซ่องกกใหม่เนาะ
แต่เมื่อที่แรกก็เห็นเป็นตัวเลขเจ็ดตัวใหญ่ๆที่หำมาสั่นก็โทรไปหาน้องลูก
บอก
เลขสี่นี่ตัวน้อยว่าซั่น มานี่
ได้แล้วค่ะบัดนี้ยับไปได้ไหม
สีด้ามาอย่างนี้เขามาออก
อืม
โอ้
เอาน้ำเอาน้ำมาดูแนวสั่น เอามาใส่โอ้ยข่อยเอามือนี่ข่อยเอามือนี่สั่น
ครับ
นี่เนาะซีนี่เนาะ
อืมค่ะ
นี่ซี
เสือก่อนแล้วก็ได้น้ำ
ค่ะเอาสีด้วยพี่พี่
อ่าอันนี้ซี
เราบ่ได้หลาย
ค่ะ
อันนี้ห้านี่ห้าตัวตัว
เราได้มือเดียวนึง
ค่ะ
ห้านี่ชัดกว่าหมู่
ค่ะ
ให้ให้ว่าจะถือมานี่ถือติดต่อกันมานี่สามงวด
สองนี่ก็ยังอยากล่างๆอยู่
อืม
แต่ว่าตัวห้านี่ชัด
สามงวด
อืม
แล้ววันนี้เลขสามงวดนี้ได้มาจากไหนแม่ที่ไปที่มาแม่
สี่ นี่
ไม่แต่งกี่ล่ะ
เป็นสี่ห้า
เป็นห้าสองสี่
กกไม่กกนี่เหรอที่
อืม
โอ้ เป็นฝันเกี่ยวฝันหยังจังซี่บ่คือ
บ่ฝันเลย
เห็นขึ้นกกไม้จังซี่รถ
แม่น เราได้สี่งวดแล้วเดิแม่วาลีแล้วเขาสี่งวดแล้ว
มือสีนั่นหนูมาเดี๋ยวเห็น
โอ้ เข้าสี่งวด
บ่มีช่อง YouTube มาถ่ายทำห้า
อาบน้ำนี่เดียวเห็นเลย
อืม
งวดห้าเจ็ดมันชัดกว่าหมู่
อืม
งวดห้าเจ็ดงวดวันหนึงเราก็ได้ห้าแปดแต่ว่างวดนี้เป็นสามตัว
อืม อืม
เป็นห้าสองสี่
บ่ธรรมดาเนาะแม่เนาะ
เบิ่นสิรวยใส่ปีใหม่บ่บัดนี้
ก็จังแต่ว่าเฮาก็
อืม จังหวะงวดนี้เขาสาม
คิดเบิ่งดีๆสักก่อนอีหยังก็ได้
ครับผม ก่อนกินเมี่ยนเมาก็ได้
แม่นคิดเบิ่งดีๆสักก่อน
อืมอืมแล้วเราสีให้เบิ่งใหม่ก็ได้
แต่แม่แม่
นี่ห้า
อืม
สิไปเอาเมื่อวานนี้ว่าสิเอาบ่เอาหลายดอกเอาจักเศร้าบาทแต่
แล้วก็สี่บ่พี่
แม่นหาสองก่อนตัวสองตัวสองนี่ใหญ่ตัวสองจังสี่เลยมาจังสี่เลยสอง
โอ้ อืมสองสองใหญ่ๆ
มาบัดนี้
เอออันนี้สี่นี่ตัวน้อยๆตัวสี่
อืม
แม่เห็นตัวใดบางหนึ่งอะแม่
แต่ว่าแล้วแต่แต่ตาคนนะว่าผู้ลางคนเขาสิเห็นบ่คือเฮาดิ
แม่อาบน้ำล้างคนแล้วบัดนี้แม่เห็นตัวใดบัด
อืม
เลขหากับเลขสอง
ค่ะ
แต่ว่าต้นนี้แหละครับสี่งวดแล้วนะต้นนี้ล่ะ
เลขสี่ สี่ห้าสอง
ต้นนี้สี่งวดแล้วเนาะ
แม่เราโทรไปหาตลอดอยู่
ห้า
อืม
แม่วาลีเราโทรไปหา
ห้าสองสี่แล้วเขาจะไปจับจังไหนบัด
แต่ว่าเลขสองตัวใหญ่ๆยาวๆ
เขาจะไปจับใส่กันจังไหนแม่มาจังไหนบัดนี้
ไว้แม่ก็สิซื้อตามตรงๆนี้เนี่ย
บอกเอาจังสั้นรวดมันบอก
แม่ก็เอาจังสี่แล้วลวด
อืม
โอ้เอาเขียนไว้เนี่ยจ้ะนะเก็บเก็บเก็บเนี่ยเก็บไล่ละเอียดละเอียดนะห้า
หาสองสี่นี่แล้วลวด แต่ว่าแต่ว่าเราก็สอบขึ้นสอบลงอยู่ดิ
บ่
เออขึ้นบ่จักแล้ว
บ่แม่นไอ้ถ้าเป็นแม่นี่แม่สิลงตัวใดสิขึ้นตัวใดเอาสมมุติสมมุติว่าสมมุติว่าเป็นแม่
อีแม่บ่ มันขึ้นมันลงอยู่แต่ว่าอีแม่บ่ขึ้นบ่ลงจักเทื่อ
โอ้ซื้อจังซั่นโลด
ซื้อจังสั่นหรือมาจังได๋ซื้อจังสั่นโลด
ถูกก็ถูก เนี่ยเฮาก็บ่ขึ้นบ่ลงแล้วแม่บ่พาขึ้นเฮาก็ใส่จังซี่โลดแหล้ว
อันผู้เขาเอาไปซื้อเขาก็ขึ้นก็ลงก็ได้
โอ้อันสองงวดที่สองสามงวดที่ผ่านมาบางหนึงได้ขึ้นได้ลงบ่แม่
บ่
บ่ได้ขึ้นเลย
บ่
บ่ได้ตรงๆเป๊ะๆเลย
ออกเป๊ะๆนี่
ก็เสียความมีแม่นี่แหล้วล่ะโลดเนาะเพราะว่ามันถูกแม่พาถูกเด้ก็สิได้เอาตามแม่นี่โลดตัวเนาะ
ก็เอากันมันถือก็ดี
เนาะ
เพราะว่ามันก็มาสามแล้วนี่
อืม
งวดนี้ก็เป็นสี่แต่ว่าเราไปบอกแต่ลูกไส้แล้ว
อืมตั้งแต่เห็นตั้งแต่ตองวดเป็นจังไดบัดนี้ก็เห็นตัวนี้คือเก่าบ่แม่
ว่างั้น บ่เห็นจักเทื่อ
โอ้เขาก็เห็นเนี่ย
เขาก็เห็นกับเสียปีดา
โอ
ก็ก็ก็เห็นก่อนมื้อนั้นเจ็ดเจ็ดสี่ตอนน่ะ
้ อืมหลังจากหันมาบัดนี้คือว่าพระเพิ่นมาพระธุดงค์เพิ่นมาเอาเลขเอาเบอร์นี่เพิ่นเพิ่นได้ตัวใดแม่เพิ่นได้เว้าสู่ฟังบ่แม่
โอ้ยเพิ่นบ่เว้าฟังว่านี่แม่คุยตั้งคำแล้วแม่ไปนั่งนำ
บ่
ไปนั่งนำคุยเพิ่นว่าคันมื้อสุดท้ายน่ะไปซื้อเอาโลดละว่าน่ะ
บ่
คันซื้อไปเรื่อยๆน่ะมันเบิดละว่า
ครับ
มีร้อยหนึ่งสองร้อยก็ถ้าซื้อมื้อนั้นโลดว่าซั่นละว่าจั่งซี้นะ
ถ้าซื้อมื้อสุดท้ายโลด
แม่
เกิดว่ามักคนละตัวกินคนละตัว
อืมเพิ่นบ่ไปเปรยออกมาบ่ว่าตัวใดตัวใดเพิ่นบ่เว้าสู่ฟังนั่นบ่
บ่ แม่นเลขหาเลขหาชัดเจนอีหลี
มีแต่อันว่าอยู่นั่นล่ะเอ้าเจ้าได้เลขตัวใดมาซั่นน่ะเด้อข้อย
คนหนึ่งแล้วก็บอกว่าแปด
เห็นก็ หาสองสี่แล้ว
มันก็มีแปดบนล่างแต่ว่าหาบ่รู้
อืม
อยู่นำกัน
หา
โอ
ติดหามีหยังมีหาศูนย์หาสามหาหนึ่งเนาะ
ตัว้เดียวกันจ้ะผู้หนึ่งว่า
ระวางซั่น
แต่ว่าผู้ผู้ผู้เอาเพิ่นเอาแท้ๆเพิ่นบ่บอก
ความเป็นไปได้
เพิ่นมาเอาเพิ่นมาแต่ทางใดล่ะแม่มาเอาเลขเอาเบอร์อยู่นี่บ่
บ่รู้จัก เพิ่นอัน
อืม
เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เพิ่นว่าน่ะเพิ่นได้ให้ได้หน้าสามทุ่งสี่ทุ่งก็ย้อนอันมันหักออกมาเอาจังซี่ละเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ อันมานั่งเอาสิจนได้หน้าสามสี่ธงพู้นน่ะ
แม่น
ปาดโธ่โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิได้จักเครื่องธงนำเพิ่นน้อเฮ็ดจั่งใดค่อยสิเห็นตัวเลขเนาะบัดเนาะ
บาดนี้ บาดนี้ก็เลย แม่มาฝากเงินไว้ก็ได้หรือว่าฮอดมื้อสิมันออกมื้อวันที่หนึ่งน่ะแม่มาค่อยมาเอาวาจั่งซี้
โอ้
ไปซื้อตัวเดียวกันว่าซั่น
เพิ่นว่า
แม่น
โอ้ยมันแม่นบ่น้อบัดนี้เคยเห็นเพิ่นบ่ล่ะบัดนี้
บ่เห็นเลยเห็นแต่เพิ่นมาอยู่นี่
บ่เพิ่นมาเพิ่นมาปรากฏอยู่นี่ซั้นบ่
ปรากฏอยู่ในป่าเพิ่นเฮ็ดอยู่แปดแปดตัว
เพิ่นเพิ่นความหมายเพิ่นมาปรากฏอยู่นี่โดนปานใดแล้วเพิ่นเพิ่นไปไปแม่
ได้บ่
บ่
บ่ทันไป
เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะติ
อยู่นี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ให้ไผไปใกล้
บ่ให้ไผไปใกล้
ฮอดมื้อสุดท้ายค่อยมาเอา
บ่โอ้ยเฮ็ดจั่งใดค่อยสิได้เข้าไปกราบไปคารวะเพิ่นน้อบัดนี้อีแม่เอ้ย
เพิ่นมีองค์ของเพิ่นสิบองค์ว่าซั่น
บ่บ่แม่นหยังดอกก็สิเข้าไปซื้อน้ำซื้อในไปถวายเพิ่นซื่อๆดอกเพิ่นบ่ให้ถ่ายทำก็บ่ได้ว่าเป็นหยังก็บ่ได้เป็นหยังก็ไปเว้าไปคุย
ก็เลยว่าเออเอาซั่นนะแล้วก็แล้วก็แล้วไปแล้วซั่นดอก
บ่
แม่ก็เลยว่าจั่งซี้ที่แรกนี่แม่ว่าสิไปเอานำเพิ่นมาจับใส่กันแล้วแม่สิไปซื้อ
อืม เพิ่นหั้นบ่ว่าจั่งใด
บ่
หาเลยบัดนี้งามก็หานั้นอีกหานี่หานี่
อืม เอาก็เอาตามอีแม่ว่านี่แหล้วเนาะอิหยังก็สี่หยังก็
ตัวนี้หางามนี่
ห้าสองสี่
ห้าสองสี่เนี่ยเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
บัดนี้หลังจากหันมานี่ หลังจากเห็นเลขนี่อีแม่ฝันอิหยังบ่
ก็ยังว่าฝันฝันว่าพ่อตายยังว่า
อืม
พ่อตายแล้วเดะนี่ตายหลายปีแล้ว
โอ้
มาฝันว่าพ่อตายให้ว่าซั่นจนได้ยินของหูเจ้าของก็ยังว่า
บ่
บัดนี้มาเมื่อคืนมานี่มา อั่นเช้าพู้นนี่ล่ะตอนสิเช้านี่ล่ะฝันว่าเขาเอาเนื้อใส่ของมา
อืม
อืม
เขาเอาเนื้อใส่ของมาแล้วเขาโลดมาเฮ็ดแจ่วเขาโลดเทิงปอดเทิงหยังเขาโลดลงซดโลดบัดนี้โตแล้วเหลียวเบิ่งก็บ่ได้บัดเนี่ย
อืม ครับ
ขี้เดียดแห้งท้องนี่ เล่าหลุดๆขึ้น
โอ้
สุคือกินจั่งซี้คือกินจั่งซี้พู้นแหล้วแล้วเลยบอกให้พ่อฟังพ่อว่าบ่เฮือนเขาเป็นปอบเบิดแล้วบ่เอ้าเลขตัวเดียวกูสิซื้อเป็นซั่นบ่ซั่นดอก
ครับผมโอ้บอกเที่ยละโต
แม่น
โอ้ยก็บ่สะเทือนให้ก็บ่บอกเป็นคู่ซะเนาะ
แม่น
ครับ
คันเจ็ดก็เจ็ดตัวเดียวโคโลน่ะเก้าก็เก้าตัวเดียวโคโลน่ะ
ครับผม โอ้เจ็ดกับเจ็ดตัวเดียวเก้าตัวกับเก้าตัวเดียวแต่แต่ว่าคันบอกตัวเดียวนี่เขาโป้งๆเลยบ่แม่
แม่น
อืมแต่ว่าคันเราออกมาจับคู่มันก็สิหลายตัวตัวให้มาตัวเดียวมันก็สิหลายหางอยู่ตัวเนาะ
ว้าย อีแม่ก็บ่ฮู้ซ่าแหล้วเนาะ
อืม
<laughs>
อืม
จังว่าพ่อว่าเอ้ามึงให้เลขตัวเดียวมึงเห็นเขาเห็นเขาให้เลขวิ่งมึงก็ให้เลขวิ่งตั่วอีแม่มึงซั้น
ครับ <laughs>
<laughs> เอ้าไปส่องเถอะแม่บัดนี้เขาเจ้าเซาส่องแล้วบัด
ครับเอาเขาเจ้า
ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆจากแม่วารีเนาะค่ะพี่น้องเขามาแล้วติดติดกันหลายงวดแล้วเด้อค่ะ พี่น้องทางแอดมินก็ได้ มีโอกาสได้เดินมาทางเดินทางมาทางอำเภอเพ็ญเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ก็กะขอขอบบุญขอบคุณแม่วารีเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ ได้รับความอนุเคราะห์จากเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แบ่งปันเนาะค่ะแนวทางดีๆเด็ดๆฝากพี่น้องป้องปายเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะค่ะ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาโตดีโตเด็ดเนาะค่ะซึ่งเข้ามาแล้วติดๆกันหลายงวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็ใส่ความวิจารณพิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนี่ยแหละค่ะพี่น้องมันสิเว้าคุกๆคักๆในจักหน่อยกลับขอโทษขออภัยพี่น้องปองไปเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้ถือหวยรวยเงินแสนเงินล้านใส่ วันที่สิบหกนี้เด้อค่ะ พี่น้องปองไปค่ะสิได้มีเงิน ไว้กินปีใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาไว้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานปีใหม่เนาะพี่น้องค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านเนาะค่ะรวยรวยรวยอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ